โอเค ก็ผมแนะนำตัวก่อนเลย ผมคิว วันนี้จะมารีวิวคอมให้ทุกคนดูนะ ก็คลิปที่จะทำลงไปก็คือจะเป็นคลิปที่รีวิวคอมแล้วก็ประกอบคอมให้ทุกคนดูนะครับ โอเค เข้าเรื่องคอมกันเลยดีกว่า เครื่องนี้ลูกค้าสั่งประกอบมาคืองบจำกัดราคาถูก อ่า CPU จะเป็น gen ไหนก็ช่าง ก็ขอราคาถูกไว้ก่อน ก็เลยเป็นเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เครื่องนี้มีอะไรบ้าง CPU เป็น i เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เมนบอร์ดเป็น Gigabyte H แปด หนึ่ง M แล้วก็ RAM แปดกิก สี่กิก สองตัวนะครับ SSD เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก การ์ดจอเป็น GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เออ ตอนนี้เล่นได้เลยนะ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ย ก็ยังพอเล่นได้ถูๆไถๆไปนะครับ ด้วยตามงบตามราคานะครับผม ก็ได้เท่านี้ โอเค Power Supply ให้ไป เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ เคสเนี่ยเป็นของ Neo นะ มีพัดลมแถมให้ สาม ตัว ไฟ อาร์ จี บี นะครับ ไม่สามารถปรับได้นะทุกคน เป็นไฟ auto ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปประกอบคอมแล้ว test เกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ โอเค คอมของเราก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวดูสเปคกันก่อนเลยนะ สเปคนะครับ เป็น Intel ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตรงนะครับ RAM แปดกิก แต่มันอ่านได้เจ็ดกิกนิดๆนะ โอเค ไม่นิดดิ กว่าๆ โอเค เดี๋ยวดูการ์ดจอกันดีกว่า การ์ดจอจะเป็น NVIDIA GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti โอเคครับ ตรงนะทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่เกม Apex นะครับ ไป โอเค เรามาอยู่กันใน Apex นะ แล้วก็มาดูการตั้งค่ากันก่อนเลย การตั้งค่าทุกอย่างเป็น low หมดเลยนะครับ ยกเว้นแรมการ์ดจอนะ แรมการ์ดจอเป็นสี่กิกนะครับ ที่ผมปรับแรมการ์ดจอเป็นสี่กิกเนี่ย เพราะการ์ดจอให้มาสี่กิกนะครับ ก็ทำให้ภาพเนี่ยคมชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่เราปรับแรมการ์ดจอไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตอนบวกดีกว่าว่า เอฟ พี เอส เนี่ยจะได้เท่าไหร่ โอเคครับ ไป ไปต่อกันในเกมดีกว่า โอเค เรามาอยู่ในเกม Apex แล้วนะทุกคน ก็ตอนที่เรายังไม่บวกเนี่ย เอฟ พี เอส จะอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ เฟรมนะ ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะ เดี๋ยวย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าเครื่องนี้สเปคอะไรนะครับ เครื่องนี้เป็น Intel Core ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ กับการ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ กับ Apex นะตอนนี้ เดี๋ยวดูกันตอนบวกดีกว่า โอ้โห เจอแล้ว ตอนนี้เจอคนแล้ว โอ้โห ก็นำยิงไปทีนึงนะครับ ตอนนี้ เอฟ พี เอส จะอยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบ กว่าเฟรม ลงไป ห้าสิบ บ้างนะครับทุกคน ใส่แล้ว นัวแล้ว นัวแล้วครับ นัวแล้ว นัวแล้วครับ ร่วงไปหนึ่งตัว ยังไงต่ออ่ะ โอ้โห เลือดเหลือแค่นี้ เรียบร้อย ก็ เอฟ พี เอส เนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เฟรมนะ อยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เฟรม ถือว่าเล่นได้นะ เออ คือจังหวะแบบ texture เยอะๆเนี่ย ลดไปบ้างนะทุกคน อาจจะลดไป สี่สิบ เฟรม แต่ แต่ก็เล่นได้นะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ดู frame rate เนี่ย ผมว่า Apex เนี่ยเล่นได้เลยนะ เออ เล่นได้สบายๆนะ ไม่ถือว่าหน่วงไม่อะไรเลยนะทุกคน จังหวะบวกจังหวะอะไรก็ทำได้ดีนะ กับ กับคอมนะ ไม่ใช่กับตัวผมนะ ตัวผมก็ร่วงมาอยู่เมื่อกี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ FiveM ดีกว่า เกมยอดฮิต โอเคครับ ไป โอเค เรามาอยู่กันที่ FiveM นะทุกคน มาดูการตั้งค่าของ FiveM นะ เออ FiveM เนี่ยผมปรับ High ทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องนี้ เครื่องนี้นะเป็น ไอ เจ็ด Gen สี่ นะ กับ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ กับ FiveM นะ มาดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ กับ High นี่นะ มีเงา มี texture นะครับ ก็ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมเลยนะทุกคน คือสบายสบายนะ โห ผมยังไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้นะ แต่เขาว่ากัน ไอ เจ็ด Gen สี่ เนี่ยมันมันแรงอยู่แล้วนะทุกคน มันแรงมาตั้งแต่ ตั้งแต่ยุคมาแล้ว โอเค โอ้โห ตรงนี้เจอตรงจังหวะ map คือ map สร้างแล้วกัน อยู่ตรงว่า map สร้างเนี่ยมัน มันลดลงเหลือ สามสิบ อยู่นะทุกคน ก็ ธรรมดาแหละ มัน RAM แปดกิกนะครับผม ก็ตามงบนะ ก็เล่นได้นะ โหผมปรับ high นะทุกคน โหชนกันระเนระนาด โอเค ก็อันนี้กับประเทศ God of Story นะทุกคน คนเยอะตลอดอยู่แล้ว เออ เอฟ พี เอส ก็อยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เฟรมนะครับ เล่นได้นะ สบายๆ เอฟ พี เอส อยู่ประมาณ พอๆกับ Apex เลยนะทุกคน อืม ผมว่ากับ FiveM เนี่ยเล่นได้เลยนะ ถ้าทุกคนไปปรับแบบ normal เล่นเนี่ย ผมว่าสบายๆ เพราะ high สบายขนาดนี้นะทุกคน โอเค ก็ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะ โอเค ไปแล้วครับ จุ๊บๆ บ๊ายบาย